สวัสดีครับ คอลัมน์คนปลายซอยประจำวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้ คุณเปลวให้หัวข้อเอาไว้ครับบอกว่าขับพวกผมออกเถอะ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันนี้มีเรื่องที่น่ายินดีกับประเทศมาบอกกันนะครับ ซาอุดิอาระเบียกับประเทศไทยเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่จางคลายกันไปถึงขั้นที่ซาอุเนี่ยห้ามประชาชนของเขา เดินทางมาประเทศไทยนานกว่า สามสิบ ปีด้วยกันนะครับจากกรณีของเพชรซาอุแล้วก็นักธุรกิจ ของเขาที่มาถูกลอบสังหารในประเทศไทย บัดนี้ครับจากการประสานมิตรภาพและประสานสัมพันธ์ของรัฐบาลโดยคณะทำงานของกระทรวงการต่างประเทศ ของทั้งสองประเทศอย่างต่อเนื่องเนี่ยปรากฏว่าเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้เดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียตามคำเชิญเรียกว่าเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ กว่าปีทีเดียวนะครับที่เป็นการเยือนในระดับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็หลังจากที่คณะทำงานของทั้งสองประเทศได้ทำงานฟื้นฟูสัมพันธ์ร่วมกันเรื่อยมานะครับจนถึงขั้นมีความประสงค์ต้องกันแล้วว่าจะปรับระดับความสัมพันธ์ทางการทูตให้กลับมาสถานะเดิม และวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะครับ ก็จะมีข่าวดีถึงมิตรและสัมพันธ์ที่คืนกลับระดับประเทศนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเนี่ยจะเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียตามคำเชิญของ รัฐบาลซาอุดิอาระเบียเขานะครับและหนึ่งรัฐมนตรีที่ได้ร่วมคณะไปด้วยก็คือนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน อย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่ซาอุเขาจะลดสัมพันธ์กับประเทศไทยเนี่ยนะครับซาอุถือได้ว่าเป็นตลาดแรงงานที่ใหญ่ของไทย เราส่งแรงงานไปปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนทีเดียวนะครับแต่หลังจากกรณีของเพชรซาอุไปแล้วทั้งตลาดการค้าทั้งตลาดแรงงานนี่ต่ำเตี้ยเรี่ยดินกันเลยนะครับในไทยเราเองเนี่ยเมื่อก่อนนักท่องเที่ยวรายใหญ่และก็กระเป๋าหนักก็คือนักท่องเที่ยวจากซาอุดินะครับย่านสุขุมวิทเอ่ยนานาเอ่ยย่านสะพานควายเอ่ยเหล่านี้นี่คือสวรรค์บนดินของพวกเขานี่เอง แต่ทีนี้เมื่อลดความสัมพันธ์ไปแล้วแต่ด้วยเสน่ห์มิตรภาพไทยเนี่ยปรากฏว่านักท่องเที่ยวซาอุก็ยังเข้ามาแบบเงียบๆร่วมแสนคนต่อปีนะครับ แต่จากนี้ไปเนี่ยเมื่อซาอุกับไทยคืนสัมพันธ์ดังเดิมกันแล้ว แน่นอนครับตลาดส่งออกก็ตามตลาดแรงงานก็ตามตลาดท่องเที่ยวไทยก็ตามแหล่งช้อปปิ้งก็ตามเนี่ยมันก็จะกลับมาคึกคักเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไร่มะขามหวาน แถวแถวเพชรบูรณ์ต้องปรับแผนนะครับหันไปปลูกมะขามเปรี้ยว ด่วนเลย เนื่องจากว่ามะขามเปรี้ยวไทยเนี่ยก็คงถึงวาระพูดกันได้ว่าข้าวไม่เหลือเกลือไม่พอขายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นักการเมืองน่ะนะครับเขากัดกันเพื่ออำนาจครับพอหอมปากหอมคอเถอะตอนนี้หันมาจูบปากกันเพื่อชาติบ้างก็ได้นะครับเตรียมทำประเทศไทยเนี่ยให้เป็นคลังของอาหารโลกกันไว้เลยดีกว่านะครับโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าเกษตร ซึ่ง ในอีกห้าปีถึงสิบปีข้างหน้าเนี่ยด้วยสถานการณ์โลกขณะนี้ มันก็จะกลายเป็นโอกาสทองทางการเกษตรของประเทศไทยเรานะครับโอกาสมาแล้วครับ พี่น้องเกษตรชาวไร่ชาวนาชาวสวนจะรวยเลิศหรือว่าจะบรรลัยก็ขึ้นอยู่กับนักการเมืองในระบบสภานี่แหละครับ กระทรวงเกษตรก็ตามกระทรวงพาณิชย์ก็ตามกระทรวงแรงงานก็ตามกระทรวงท่องเที่ยวก็ตามเนี่ยต้องปรับวิสัยทัศน์แผนงานแล้วก็แผนการตลาดเป็นการด่วนด้วยนะครับ อ้าวพอดีครับเพจไทยคู่ฟ้าได้เผยแพร่กำหนดการการเดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียของนายกรัฐมนตรีประยุทธ์อย่างเป็นทางการพอดีเลยนะครับอ้าวอ่านกันครับ เนื้อหาใจความบอกว่าอย่างนี้ครับระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก มกราคมตามคำเชิญของเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดนะครับซึ่งเป็นมกุฎราชกุมารแล้วก็เป็น รองนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของซาอุดิอาระเบียนะครับ การเยือนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการเยือนในระดับผู้นำรัฐบาล ระหว่างทั้งสองประเทศเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับโดยนายกรัฐมนตรีนั้นมีกำหนดที่จะเข้าเฝ้า แล้วก็พบหารือกับเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซาลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดมกุฎราชกุมารเพื่อส่งเสริมและก็กระชับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างกันนะครับ นี่แหละครับแถลงการมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมต้องถือว่านี่เป็นข่าวดีของประเทศรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะครับ เมื่อวันก่อนเนี่ย ผมทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเรื่องยกคอกย้ายพรรคเนี่ยเป็นเรื่องเล็กแต่ให้ตามดูเรื่องใหญ่ที่จะเป็นมรสุมกระหน่ำประเทศ บางท่านก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขยายดับกระหายกันจักหน่อยหนึ่งนะครับ ประเด็นแรกครับเรื่องคณะบริหารพรรคพลังประชารัฐขับธรรมนัสกับ ยี่สิบ สสออกจากพรรคเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้มันเป็นการขับแบบผิดธรรมชาติเพราะปรากฏว่าหนึ่งในสสยี่สิบเอ็ดคนเนี่ยไปยื่นหนังสือถึงพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐว่าเขาไม่รู้เรื่องถูกอ้างชื่อว่าร่วมอยู่ในนั้นด้วย นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าการที่เขาถูกขับจากพรรคเนี่ยจึงไม่เป็นธรรมทั้งข้อหาที่ขับก็ไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่มีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงใดๆก่อนเลยนะครับจึงขอให้หัวหน้าพรรคกรรมการบริหารพรรคทบทวนมตินั้นนี่ก็ประเด็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ในเรื่องเดียวกันนี้แหละครับนายศรีสุวรรณจรรยาเนี่ยก็ไปยื่นกับกกต.แล้วก็นายทะเบียนพรรคการเมือง ให้ไต่สวนแล้วก็วินิจฉัยกรณีที่พลังประชารัฐขับ ยี่สิบเอ็ด สสนะครับว่าดำเนินการโดยชอบด้วยข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐ สองพั ห้าร้อยหกสิบเอ็ด และพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือไม่ในประเด็นต่างๆ สี่ ประเด็นด้วยกันคือ หนึ่ง การที่สสเรียกร้องให้ปรับโครงสร้างพรรคขนาดใหญ่เนี่ยจะถือว่าเป็นเหตุที่ร้ายแรงจนต้องให้ออกจากสมาชิกนั้นชอบหรือไม่ ประเด็นที่สองครับ การที่มีกรรมการบริหารพรรค สิบเจ็ด คน แล้วก็สส หกสิบเอ็ด คนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบแปด คนประชุมกัน แล้วก็มีมติให้สมาชิกออกจากพรรคเนี่ยสมาชิกภาพโดยมิได้มีสสทั้งหมดของพรรคร่วมประชุมครบถ้วนถือว่าชอบหรือไม่ นี่เป็นประเด็นที่สอง ประเด็นที่สามครับ ข้ออ้างในการมีมติเห็นชอบแล้วขับ อ้างข้อบังคับพรรคพลังประชารัฐข้อ ห้าสิบสี่ วงเล็บ ห้า ว่าเป็นเหตุร้ายแรงอื่น โดยพรรคไม่ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาไต่สวน สอบสวนสมาชิกทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนเลยเพื่อหาข้อสรุปก่อนที่จะเสนอให้ที่ประชุมร่วมของพรรคได้พิจารณาเสียก่อน ประเด็นนี้เห็นชอบด้วยหรือไม่ นี่แหละครับ คุณเปลวบอกว่าเหล่านี้เนี่ยอาจจะขัดกับข้อบังคับพรรคและกฎหมายก็ได้นะครับ จึงได้แจ้งให้กกต.ตรวจสอบไปก่อน ประเด็นที่สองครับ การหาเสียงเลือกตั้งซ่อมเขต หก สงขลา จากการปราศัยหาเสียงของร้อยเอกธรรมนัสในฐานะเลขาธิการพรรคพปชรเนี่ยนะครับ นายที่วัดดำแก้วจากพรรคก้าวไกลได้เข้าไปยื่นหนังสือเอกสารคำร้องพร้อมกับหลักฐานต่อกกต.สงขลาให้ตรวจสอบว่าการกระทำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าปราศัยเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ ตรงนี้แหละครับ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นอุบัติเหตุจรเหนือคิดขึ้นมาก็ได้นะครับ คนส่วนใหญ่ที่ได้ฟังคลิปได้ดูคลิปเสียงปราศัยธรรมนัสคืนนั้นแล้วเนี่ยก็ร้อง เฮ้อ ร้องอย่างนี้ไปตามๆกันนะครับ เข้าตำราว่าปลาตายน้ำตื้น ก็เลยทำให้นึกถึงคำพูดของอดีตนายกชาติชายขึ้นมาติดหมัดเลย นายกชาติชายเคยพูดอย่างนี้ครับ บอกว่าก่อนพูดเนี่ยเราเป็นนาย เมื่อพูดแล้วเนี่ยคำพูดนั้นมันก็จะเป็นนายของเรา ก็ลองไปฟังคำปราศัยธรรมนัสตามคลิปที่นายทิวัฒน์เนี่ยนำมาเป็นหลักฐานยื่นประกอบคำร้องดูก็ได้นะครับ เนื้อหาใจความมีประมาณอย่างนี้ครับ บอกว่าในนามพรรคพลังประชารัฐ และเขาตั้งใจในฐานะของคนรุ่นใหม่ ไฟแรงและมีตังค์พี่น้องเราเลือกสสเราเลือกตัวแทนของพวกเรา เราต้องเลือกคนที่มีความพร้อมถูกต้องไหมครับพี่น้อง หนึ่ง ชาติตระกูลเนี่ยต้องดี นั่นคือสีตรังใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ สอง ต้องมีตังค์ถ้าไม่มีตังค์เหรอ เวลาไปช่วยชาวบ้านเนี่ย สวัสดีครับพี่น้องครับ โบ๊ทไม่มีตังค์ครับ พร้อมกับทำท่ายกมือไหว้แล้วก็ล้วงมือขวาเข้าไปในกระเป๋ากางเกงนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยพี่น้องเอาไหมครับ เอาไหมครับ แล้วก็มีเสียงผู้ฟังปราศัยหาเสียงตอบว่าไม่เอาไม่เอา แต่ ถ้าเป็นสวัสดีครับพี่น้องพร้อมกับทำท่ายกมือไหว้แล้วก็ล้วงมือขวาเข้าไปในกระเป๋ากางเกงแล้วบอกว่าอ๋อพี่น้องเดือดร้อนเลยครับเดี๋ยวโบ๊ทเอานี่ไปใช้ก่อนเลยแล้วก็ใช้มือขวาล้วงเข้าไปในกระเป๋ากางเกงแล้วทำท่ายื่นของให้ แล้วก็ถามว่าอย่างนี้เนี่ยชอบไหมครับเอาไหมครับ แล้วเสียงผู้ฟังปราศัยหาเสียงก็ตอบว่าเอา เอาไหม ข้างหลังไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเนี่ยอย่างนี้เอาไหมพี่น้อง แล้วก็มีเสียงผู้ฟังเนี่ยปราศัยหาเสียงตอบว่าเอา เอาไหมเสียงของผู้ฟังปราศัยหาเสียงก็ตอบว่าเอาอีก ตรงนี้แหละครับคุณเปลวบอกว่า ตรงเนี้ยผู้ร้องพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เลยขอให้กกต หนึ่งตรวจสอบดูซิว่ามันฝ่าฝืนกับพรบเลือกตั้งสส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสาม วงเล็บหนึ่งที่บอกว่าห้ามมิให้ผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองหรือผู้สมัครอื่นให้งดเว้นการลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร หรือ การชักชวนให้ไปลงคะแนนไม่เลือกผู้ใดเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ด้วยวิธีการจัดทำให้ เสนอให้ สัญญาว่าจะให้ หรือจัดเตรียมเพื่อจะให้ทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดอันอาจคำนวณเป็นเงินได้แก่ผู้ใดหรือไม่ นี่แหละครับแล้วก็ยังมีอีกหลายข้อหานะครับตามพรบพรรคการเมืองสรุปว่าทั้งร้อยเอกธรรมนัสเลขาพรรค ทั้งในเวทีปราศัยครั้งนั้นเนี่ยมีกรรมการบริหารพรรคและหัวหน้าพรรคคือพลเอกประวิตรร่วมรับฟังอยู่ด้วยครบเลย ก็เลยขอให้กกตเนี่ยตรวจสอบนะครับว่าคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีการกระทำที่ฝ่าฝืนพรบพรรคการเมืองพศสองพันห้าร้อยหกสิบมาตรา ยี่สิบสอง หรือไม่ นี่แหละครับพี่น้องคุณเปลวบอกว่าที่เจ๊ฟองฟองสนานจามรจันทร์อ่านรหัสดาวเปรี้ยงปล้างเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีก่อนนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ยังมีแนวโน้มตกจากตำแหน่งหรือถูกไล่หรือถูกทรยศหรือถูกหักหลังเป็นระยะระยะตลอดทั้งปีเพียงแต่ว่าจะไล่ได้หรือไม่ได้เท่านั้นแหละครับ ผมอ่านแล้วก็ยังนึกขำเจ๊เอาอะไรมาทำนาย แต่ตอนนี้นี่หายขำแล้วนะครับเพราะคำว่านายกตกจากตำแหน่งเนี่ยเหตุจากคำปราศัยหาเสียง หนึ่งจากผลุบผลับ ขับผมออกจากพรรคเหมือนละครตบตาอีกหนึ่งโอกาสที่พลังประชารัฐเนี่ยจะถูกยุบพรรคชนิดตกม้าตายด้วยกฎหมายแบบตื้นๆเนี่ย มันมีสูงมากทีเดียวนะครับนายกไม่ได้เอี่ยวด้วยหรอกครับแต่มันเกี่ยวตรงที่เป็นนายกบัญชีพรรคนี่แหละ ทีนี้เมื่อพรรคถูกยุบเนี่ยนายกก็ต้องตกเก้าอี้ไปด้วยโดยปริยาย ก็อยากจะบอกกับธรรมนัสและก็สสทั้งยี่สิบคนรวมทั้งสสสมศักดิ์ที่ร้องให้ทบทวนมติพรรคนั้นด้วยนะครับว่า อย่าเพิ่งออกตัวแรงนะครับ อย่าเพิ่งออกตัวด้วยการเที่ยวไปเขียนใบสมัครเป็นสมาชิกพรรคโน้นพรรคนี้เขาเชียว รอก่อนนะครับ รอให้นายทะเบียนพรรคพปชรเนี่ยเขาส่งเรื่องมติพรรคขับยี่สิบเอ็ดสสไปให้กกตเนี่ยตรวจสอบเพื่อรับรองความถูกต้องภายในเวลาสิบห้าวันก่อน นะครับแล้วก็ตราบใดก็ตามที่กกตยังไม่รับรองเนี่ยก็ถือว่าธรรมนัสกับยี่สิบสสนี่ยังคงเป็นสมาชิกพรรคพปชรอยู่นะครับขืนไปยื่นใบสมัครเข้าพรรคอื่นก่อนแล้วกกตเขารับรองเนี่ยระวังจะเจอข้อหาว่าเป็นสมาชิกซ้ำซ้อน แล้วก็จะซวยซับซ้อนพ้นสภาพไปทั้งสองพรรคการเมืองเลยด้วยซ้ำไปนะครับ เอาละครับเห็นสสกลุ่มธรรมนัสไปเปิดประชุมพรรคใหม่คือพรรคเศรษฐกิจไทย แล้วก็ตั้งตัวแทนประจำจังหวัดกันอย่างคึกคักเนี่ยนะครับก็อยากจะบอกเอาไว้นะครับ ที่บอกว่าให้หาพรรคอื่นสังกัดภายในสามสิบวันหลังจากถูกขับนั่นนะครับก็หาไปนะครับแต่ตราบใดก็ตามที่กกตเนี่ยยังไม่รับรองพิธีกรรมในการขับแล้วแล้วก็อย่าผลีผลามไปเซ็นสมัครเข้าพรรคอื่นก่อนนะครับเพราะว่าพิธีกรรมขับพวกผมออกเถอะเมื่อวันที่สิบเก้ามกราคมเนี่ยนะ ถ้ากกตบอกว่าเป็นละครตบตาขึ้นมาแล้วก็จะพากันเป็นหมาเน่าลอยน้ำทันทีนะครับ